สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับ DuEasy นะคะ จะมาชวนทำขนมปังพิซซ่าค่ะ แบบง่ายๆ มีวัตถุดิบก็คือขนมปังนะคะ วันนี้เดือนใช้ของ Arrow ค่ะ แผ่นใหญ่ดีนะคะขนมปังของ Arrow ของแมคโครเนี่ยนะคะ ไม่เหมาะกับทำ แซ น วิชค่ะ เพราะว่าเนื้อมันจะแข็งๆ แต่ถ้าทำขนมปังพิซซ่า แล้วก็ทำขนมปังกรอบก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามันแผ่นใหญ่แล้วก็แข็งดีนะคะ แล้วก็มีมายองเนสนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ใช้ของ Select Light นะคะ หรือใช้ Best Food ก็ได้อร่อยดีค่ะ แล้วตัวนี้ก็คือพิซซ่าซอสนะคะ พิซซ่าซอสแบบสำเร็จของคนอร์ค่ะ มีขายที่แมคโครนะคะ หรือว่าเราจะผสมเองก็ได้นะคะ แล้วก็มีผักรวมนะคะ อันนี้เป็นผักรวมแช่แข็ง แบบง่ายๆเลย นะคะ มาดูกันว่าจะทำขนมปังพิซซ่าเป็นหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวคอยดูนะคะ เกือบลืมอีกอย่างนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกเดือนใช้แบบที่เป็นหนังกรอบนะคะ อันนี้จะมี ความอร่อยกว่ามีแป้งน้อยนะคะ ชิ้นละประมาณ 3.50 บาท นะคะ วันนี้จะทำขนมปังพิซซ่าให้ดู2แบบก็คือว่า แบบที่เป็นแผ่นขายในราคา 5 บาทได้ และแบบที่เป็นห่อคือใส่ไส้กรอกไปทั้งชิ้นนะคะ ขายในราคา 10 บาทนะคะ แต่ถ้าคนไหน อยากจะเพิ่มมูลค่าก็สามารถเพิ่มชีสนะคะ ในไส้กรอกในขนมปังพิซซ่าของเราก็สามารถเพิ่มราคาขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักแช่แข็งเมื่อกี้เราเอาไปเวฟนะคะ เวฟให้น้ำแข็งละลาย ไม่ต้อง เพราะว่าเขาลวกมาสุกแล้วนะคะ ซอสอันนี้เป็นซอสพิซซ่าค่ะ แล้วก็ไส้กรอกเดือนหั่นครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สำหรับวางบนขนมปังค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เราจะทาซอสพิซซ่า บนขนมปังก่อนนะคะ ทาให้ทั่ว ใช้ประมาณ1ช้อนนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ทั้งสองแบบก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่หาซื้อซอสพิซซ่าตัวนี้ไม่ได้ก็ให้เอา ซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกนะคะ ผสมกันชิมรสดูนะคะ แล้วแต่ชอบอาจจะให้เป็นแบบเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำตาล แล้วก็ มีผงออริกาโน่ก็โรยเข้านะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ถ้าเป็นขนมปัง พิซซ่าแบบ 5 บาทนะคะ เราก็จะ จัดเรียงวางตัว ไส้กรอกที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เรียงให้สวยงาม ถ้าใช้ไส้กรอกถูกรู้สึกว่ามันจะไม่อร่อยนะคะ ก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอด แล้วก็จะเป็นพวกชีสนะคะ มีไส้ ก็อร่อย เวลาเราทำเราก็อยากให้ ลูกค้ากินเหมือนกับที่เราทำกินที่บ้านนะคะ ของดีๆ คุณภาพดีนะคะ สามารถทำขายตอนเช้าหรือตอนเย็นได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องว่างเราก็เอาผัก แช่แข็งนะคะ มาโรย ตรงขั้นตอนนี้เราสามารถใส่ชีสได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าของ ขนมปังพิซซ่าของเราได้ แล้วก็บีบ นะคะ บีบมายองเนส ใครอยากจะเพิ่มซอสมะเขือเทศอีกก็ได้นะคะ เพิ่มชีสเพิ่มซอสมะเขือเทศเข้าไป แต่อันนี้ เห็นขายถูกค่ะ บีบแค่ มายองเนส เริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีก2อันนะคะ 2อันนี้นะคะ เดือนจะห่อให้เป็นไส้กรอกทั้งชิ้นนะคะ ก็ใส่ไปแล้วก็บีบมายองเนสนะคะ ถ้ามีซอสมะเขือเทศก็บีบอีก บีบไขว้กันสลับกันนะคะ มันก็จะสวยน่ากินนะคะ แล้วทำให้มันติดกันโดยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ กลัด พับแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มกลัดไป ล็อกให้เขาอยู่นะคะ ก็มาจัด ขยับขยับเขานิดนึง นะคะ อบไฟ 175 องศา 10 นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเตาของที่บ้านเป็นแบบไหน สังเกตดูว่าให้ขอบมันเหลืองๆก็พอใช้ได้ค่ะ แล้วก็จะพักให้เย็นก่อนแพ็คค่ะ ระหว่างที่รออบขนมปังพิซซ่านะคะ เราก็จะมาเตรียมแพ็คนะคะ เราใช้ถุงขนาด 5x8 นิ้วนะคะ ถุงร้อน เมื่อกี้มีขนมปังแบบแผ่นเนี่ยอยู่ 4 อันใช่ไหมคะ เวลาถ้าเราแพ็คเลยเนี่ยมันจะติดหน้ามันจะติดกับถุงไม่สวย เราก็เลยใช้ถุงอีก 2 อันนะคะ ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็ห่อก่อนที่จะมาใส่ถุงตัวนี้นะคะ จะทำให้หน้ามันสวยขึ้นนะคะ มันไม่ติดกับถุงนั่น อบเสร็จแล้วนะคะ 175 องศา 10 นาทีนะคะ เขาก็จะเหลืองประมาณนี้ นะคะ เหลืองแล้วก็กรอบนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองประมาณนี้ เหลืองขอบๆ ไม่ต้องให้ ไหม้มากนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ถอด เราก็สามารถถอดไม้จิ้มฟันออก เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้ของเขานะคะ ก็จะสวย อันนี้ขายชิ้นละ 10 บาท นี่ขายชิ้นละ 5 บาทนะคะ ก็รอให้เขาเย็นก่อน พักบนตะแกรงก่อน แล้วค่อยห่อค่ะ การแพ็คขนมนะคะ เราจะเอากระดาษไอ้ถุงเนี่ยค่ะ 5x8 ตัดครึ่งก่อน เสร็จแล้ววางพิซซ่าของเราลงไป แล้วก็ปิดหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุง 5x8 อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยขนมของเราก็ จะไม่เลอะนะคะ ไม่เลอะเทอะ ง่ายไหมคะ ทำแบบนี้ต้นทุนเราก็ถูกลงด้วยนะคะ เราไม่ต้องใช้กล่อง ทำขายวันต่อวันนะคะ อย่างส่งสหกรณ์ส่ง 5 บาทได้นะคะ 5 บาท 7 บาท แล้วแต่นะคะ 3 อัน 20 หรือว่าถ้าเพิ่มชีสนะคะ ก็จะกลายเป็น 10 บาทนะคะ อันนี้ วางไม่สวยเลย ถ้าใช้ของฟาร์มเฮาส์นี่เขาจะนุ่มนะคะ ราคาก็จะสูงกว่า เพราะว่าของแมคโครเนี่ยมันจะมีจำนวนชิ้นเยอะกว่า แล้วก็หัวท้ายเขาสามารถเอามาใส่ได้ แต่ถ้าของฟาร์มเฮาส์เนี่ยจะใช้ได้แค่ 18 แผ่นนะคะ ตัดหัวท้ายออก นี่ก็ใส่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าแบบนี้เราจะพับลง ทำให้มันแบนๆก่อนนะคะ ไล่อากาศลง แล้วพับลง แล้วก็ใช้สกอตเทปติด แบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้ อันนี้จะดูว่าถ้าสมมติว่าทำไว้ตอนเย็นสามารถไปขายตอนเช้าได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าอากาศร้อน แล้วไส้กรอกกลัวมันจะเสียนะคะ ก็เลยตื่นมาทำตอนเช้า ไปขายตอนเช้าก็ขายหมดทุกวันนะคะ ไม่มีค้าง ก็เลยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่สนใจจะหาอาชีพเสริมนะคะ ขายตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้ที่แหล่งชุมชนหรือว่าตามโรงเรียนนะคะ ถ้ามีเตาอบหม้ออบลมร้อนก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้ แต่มันทำได้ทีละหน่อย แล้วมันเสียเวลาเคยละ ใช้เตาอบนี่ 6 แผ่น ทีละ6แผ่นนะคะ ถ้าเป็นขนมปังแบบนี้ไส้กรอกแบบ 10 บาทเนี่ย สามารถใส่ได้ถึง 10 ชิ้นนะคะ แพ็คแล้วก็เป็นไงคะ หน้าตาดีเนาะ ดูสวยน่ารับประทานนะคะ เขาเห็นก็ชอบนะคะ เพราะว่ามีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ก็ไปลองฝึกทำแล้วก็ลองไปขายดูนะคะ อร่อยง่ายๆกับ DuEasy อย่าลืม กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามเพจของ DuEasy ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะทำขนมปังพิซซ่าแบบไม่อบนะคะ ให้ดู ก่อนอื่นเราก็เอาขนมปังมาวาง แล้วก็ทาซอสพิซซ่าของเรานะคะ ให้ทั่วแผ่น แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด ผักสลัดใส่นิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม ผักสลัดนี่ซื้อมาทีก็ใช้ได้หลายวันนะคะ เวลาเราจะใช้เราก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดเป็นใบๆก็เก็บได้นะคะ แล้วก็วางไส้กรอกลงไป จากนั้นเราจะบีบซอสมะเขือเทศ หรือว่าซอสพริกผสมซอสมะเขือเทศลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น มายองเนส บีบไปนะคะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กัด ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่อง แบบนี้ค่ะ สามารถแพ็คขายได้ทันที ไม่ต้องอบนะคะ ถ้าใส่ผักสลัดจะไม่อบ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็คืออบนะคะ แบบนี้ก็ขายง่ายดีค่ะ ขายตอนเช้าชิ้นละ10 บาท แต่เลือก ไส้กรอกที่มีคุณภาพหน่อยนะคะ ใช้ไส้กรอกไก่หนังกรอบค่ะ อร่อยดีนะคะ แบบนี้ขายชิ้นละ10 บาท ง่ายไหมคะ ไปลองทำดูนะคะ ขายดีค่ะ อาหารเช้า วันหนึ่งประมาณ 10-20 กล่องนะคะ ทำแป๊บเดียว ไปลองทำดูนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปของ DuEasy นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ